ให้ ใส่ถอดไหมใส่แมสไหมครับใส่แมสใส่แมส อ๋อถอดได้ใช่ไหม อ๋อถอดได้ถอดได้สวัสดีครับขออนุญาตถอดนะครับได้ใช่ไหม อ๋อได้เลยครับผม สวัสดีครับผม ขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปใส่เดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วใส่แมสนะตอนถ่าย งานเขาไม่ได้ถอด
อ๋อไม่ถอด
สั่งได้เลยค่ะ
มิวกล้องพี่หน่อยนะ โอเค
ขอบคุณครับ ครับผม ได้นะครับ อัปเดตซีรีส์เหรอครับ
เอาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ได้เลยค่ะสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ได้นะครับ ครับผม ก็ซีรีส์ The Ocean Eyes ตอนนี้ก็ถ่ายทำมาใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องบอกว่าหุยหนักมากๆจริงๆเพราะว่ามี location ต่างจังหวัดด้วยมีการที่ต้องแบบถ่ายทำกับสัตว์ด้วยแอนิเมชันต่างๆด้วยครับผมก็เลยค่อนข้างยากมากๆเลยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็น่าจะ70-80แล้วครับใกล้ๆแล้วใกล้เสร็จแล้วครับ
การถ่ายทำเป็นไงพี่มิวราบรื่นหรือมันเจออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ต้องบอกว่าเหมือนทุกกองถ่ายผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราแก้ปัญหายังไงได้มากกว่าครับผมก็ อาจจะ late นิดนึงแล้วกัน late นิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เราต้องการงานที่คุณภาพมากๆก็เลยรู้สึกว่ายอม late ไปบางซีนที่เรารู้สึกว่าถ่ายมายังไม่โอเคนะก็มีการถ่ายทำใหม่ด้วยครับผมทำให้เวลาจะ late ขึ้นอะไรครับ
อย่างตัวพี่มิวก็เหมือนได้ไปถ่ายทำแล้วแบบอยู่แล้วแบบเจอประสบการณ์ที่หนึ่งเรา
ครับ
เรื่องนี้มันต้องฟิตอะไรขนาดไหนโชว์เยอะหรืออะไรกันครับ
อ๋อต้องบอกว่าเรื่องนี้คือค่อนข้างใหม่มากครับเพราะว่าปกติเราก็จะเล่นแบบพวกสาย rom-com มาสายดราม่ามาแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวละครที่ต้องก้าวข้ามผ่านชีวิตของตัวเองแล้วก็เป็น expert ทางด้านการ เขาเรียกว่ารักษาสัตว์ทะเลด้วยครับผมก็เลยมีอะไรที่เราต้องวิจัยเพิ่มมากขึ้นต้อง research เพิ่มมากขึ้นต้องคอยปรึกษาสัตวแพทย์ด้วยต้องคอยปรึกษา aquarist ด้วยว่าการทำงานกับสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะตัวเคสต่างๆที่ใส่เข้ามาในเรื่องได้เนี่ยเป็นเคสอะไรบ้างครับผมต้อง research เยอะมาก
เราก็มีการไปลงไปเรียนอะไรเพิ่มเติมพิเศษไหมพี่
ใช่ก็มีแบบเรียนดำน้ำเพราะว่ามันจะมีซีนดำน้ำที่อยู่ในเรื่องด้วยครับแล้วก็ถ่ายทำยากมากๆเพราะว่าด้วยความที่น้ำก็หนาวมากๆด้วยทีมตากล้องต้องอยู่ในน้ำประมาณ8-9 ชั่วโมงเลยครับผมคือดำอยู่ในน้ำเลยก็รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วครับ
นอกจากซีรีส์ไปแล้วผลงานเพลงด้วยก็แบบพุ่งไปเลยพี่เมย์มาก
<laughs> ผลงานเพลงก็เพิ่งมีเพลงประกอบละครกับทางช่องวันไปครับผมเพลง Our Time ครับประกอบละครเรื่องเวลากามเทพก็เหมือนเนี่ยเหมือนวันนี้จะเป็นตอนจบแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็ฝากเพลง Our Time ด้วยแต่ส่วนซิงเกิลของผมเองเนี่ยก็น่าจะปล่อยเร็วๆนี้แล้วค่อนข้าง late มาสักพักหนึ่งแล้วครับผม
หลายคนแบบคาดหวังแบบเจอเพลงชวนไปคนที่จะมา feat มาร่วมงานกับพี่มิวคือใครอะไรประมาณไหน
ใช่ครับ
แบบ ที่เขาไม่รู้ด้วยมาร่วมงาน
อ๋อสำหรับซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับผมก็ต่างชาติเหมือนเดิมแหละแต่ว่า
อ่า ไม่หน่อยเป็น
ไม่หน่อยเหรอเป็นประเทศไหนก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วกัน <laughs> ผู้ชายผู้หญิงเหรอผมไม่ได้แล้วกันครับต้องรอติดตามได้ไหมครับ
เอเชีย ก็คือมาอ๋อ
เดี๋ยวใกล้ได้บอกแล้วเดี๋ยวใกล้ได้บอกแล้วทุกคน
ก็คือแนวเพลงก็จะเป็นประมาณแบบเพลงที่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ครอบคลุมถึงซัมเมอร์ครับก็เลยแบบกะว่าจะปล่อยช่วงประมาณนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นซัมเมอร์ของ global แล้วก็เนี่ยช่วงเดือนมิถุนากรกฎาอะไรพวกนี้ครับ
ให้ฝากติดตามผลงานของพี่มิว
ครับผมก็ขอฝากติดตามนะครับผมซีรีส์ The Ocean Eyes ครับทุกคนตั้งใจมากๆเลยทั้งตัวทีม production ทีมนักแสดงทุกๆคนเลยครับผมแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยแล้วกันที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ครับผมเกี่ยวกับซัมเมอร์ก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็มีซิงเกิลประกอบละครชื่อ Our Time ครับเพลงประกอบละครเรื่องเวลากามเทพก็ฝากติดตามด้วยครับผม
โอเคขอบคุณพี่มิว
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ได้
ได้
วิดีโอได้อยากพูดหน่อยแบบน้อง
ได้
กาดหนึ่งพี่กาดครับหลบให้หน่อยได้ไหมพี่กาดครับพี่กาด
เอาขอโทษครับ
พี่กาดหลบให้หน่อยครับหลบให้หน่อย หลบ อ้าวโอเคพี่มิว พี่มิวกล้องนี้นะเอาไปดังนู้นก่อน เสร็จแล้วมาด้านนี้นะพี่มิวขอไว้นะ โอเค พี่มิวกล้องนี้อีกทีนะพี่มิวครับ
เห็นไหมครับ
โอเคพี่มิวกล้องพี่อีกทีนะ โอเคอ่ะ มิว
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม